สวัสดีค่ะ คลิปนี้มาพบกับโศภิตา ไม้มงคลอีกเช่นเคยค่ะ คลิปนี้จะพามาชมไม้ที่กำลังเป็นกระแส และเป็นที่ต้องการของตลาดทั้งในและต่างชาติ ไม่ใช่ใครอื่นค่ะ เขาก็คือหน้าวัวใบหรือว่าโชคเก้าชั้นนั่นเองค่ะ ไม้ที่ท่านเห็นอยู่ก็จะเป็นไม้ที่ทางเราได้เก็บไว้เพื่อพัฒนาให้ได้ฟอร์มตามที่ตลาดต้องการนะคะ ซึ่งตอนนี้ค่ะตลาดต้องการไม้ที่มีฟอร์มใบอ้วน ใบกลม ก้านสั้น และสีสวยค่ะ เราจึงพยายามเก็บแม่พันธุ์เพื่อพัฒนาสายพันธุ์นะคะ เพื่อนำมาผสมให้ได้ลูกตามที่ตลาดต้องการ และไม้ที่เพื่อนๆพี่ๆเห็นอยู่ในเข่งนี้ค่ะ ก็เป็นพ่อแม่ไม้ของเรานะคะ การเก็บพ่อไม้ก็เป็นสิ่งสำคัญนะคะ เราอยากให้ไม้ฟอร์มแบบไหนเราก็ต้องเก็บเข้ามาเพื่อพัฒนาให้ได้ฟอร์มแบบนั้น จะต้องมีลักษณะที่เราต้องการค่ะ อย่างเราต้องการไม้ฟอร์มใบอ้วนก้านสั้นนะคะ เราก็จะใช้พ่อแม่ที่มีลักษณะฟอร์มใบอ้วนก้านสั้นนะคะ อย่างเช่นน้องต้นนี้นะคะ เพื่อนๆพี่ๆมีลักษณะที่ฟอร์มใบอ้วนก้านสั้นนะคะ ถึงแม้ว่าปลายน้องไม่มนนะคะ แต่น้องมีลักษณะที่สวยงามค่ะ ลักษณะเหมือนใบโพนะคะ สามารถทำพ่อแม่พันธุ์ได้นะคะ และที่อ่า สำคัญอีกหนึ่งอย่าง น้องมีลายแฉลบแบบนี้นะคะ สามารถนำเม็ดสีมาเข้าได้ค่ะ ส่วนไม้ต้นอื่นๆนะคะ อย่างน้องต้นนี้ค่ะ มีลักษณะใบหนาและก็ใบมีสีเหลืองนะคะ เป็นสีอ่อนค่ะ เราสามารถนำเกสรของไม้ดำมาเข้าเพื่อให้เกิดสีได้นะคะ อาจจะเป็นสีชมพูหรือเป็นสีแดงก็ขึ้นอยู่ที่แม่สีที่เรานำมาเข้าค่ะ ส่วนต้นนี้ค่ะ เขาเป็นไม้ที่จ่ายลูกเป็นสีชมพูนะคะ ก็จะเรียกกันว่าทับทิมค่ะ และอีกหนึ่งต้นนะคะ ก็จะเป็นไม้ที่จ่ายเม็ดสีแดงค่ะ ต้นนี้ค่ะ สามารถนำไปเข้าไม้ที่มีลักษณะที่เป็นสีอ่อนได้นะคะ เขาก็จะเกิดแม่สีให้เรา และฝักที่พร้อมจะผสมนะคะ ต้องเป็นไม้ที่มีความสมบูรณ์ค่ะ ฝักก็จะมีน้ำเป็นสีใสๆแบบนี้นะคะ และเกสรที่จะนำมาเข้าก็จะมีฝุ่นเป็นสีเหลืองๆแบบนี้ค่ะ เราก็จะลูดเอาเกสรสีเหลืองไปผสมกับฝักที่มีน้ำเยิ้มๆนะคะ ส่วนฝักนี้ค่ะทางเราก็ได้ผสมไว้ก็จะเห็นว่ามีเม็ดปูดๆขึ้นมาแบบนี้ประมาณ สี่ห้า เดือนนะคะ ถึงจะเห็น และฝักสีแดงฝักนี้นะคะ อายุของเขาก็เก้าเดือนนะคะ เก้าเดือนกว่านะคะ ถึงจะได้เม็ดที่แก่จัดพร้อมนำไปปลูกนะคะ ฝักนี้โศภิตาทำหักนะคะ เพื่อนๆพี่ๆแต่น้องแก่แล้วค่ะ เดี๋ยวโศภิตาจะนำไปเพาะนะคะ วันนี้ค่ะโศภิตาจะพามาชมฟอร์มไม้ที่ตลาดต้องการก็คือฟอร์มลักษณะแบบนี้ แต่สีเรายังพัฒนาไม่ได้นะคะ เราได้ฟอร์มแล้วเราก็ต้องพัฒนาสีนะคะ เพื่อนๆพี่ๆคลิปนี้โศภิตาพามาชมโชคเก้าชั้นนะคะ ซึ่งมีเสน่ห์เป็นไม้ที่ตลาดต้องการนะคะ คลิปหน้าโศภิตาจะพามาแนะนำวิธีการเลี้ยงและก็แสงแดดที่โชคเก้าชั้นต้องการรวมทั้งวัสดุปลูกนะคะ ฝากเพื่อนๆพี่ๆกดติดตามโศภิตาไว้นะคะ โศภิตามีเคล็ดไม่ลับมาแบ่งปันเรื่อยๆนะคะ วันนี้คลิปนี้โศภิตาขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ คลิปหน้าอย่าลืมติดตามนะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ